เสียงตีมีดของชาวชุมชนบ้านต้นโพและชุมชนบ้านไผ่น้อง อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในงานศิลปาชีพประทีปไทย ดังพอที่จะเรียกความสนใจจากผู้เข้าชมงานในโซนภาคกลาง ให้แวะเยี่ยมชมการสาธิตการตีมีดได้ไม่น้อย มีดอรัญญิกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีลักษณะเด่นที่ตัวมีดใช้เหล็กอย่างดี มีรอบการตีที่ทำให้เหล็กแน่น ทนทาน ตัวมีดคม และประณีตส่วนด้ามมีดมีลักษณะแตกต่างกัน แต่มีดทุกเล่มจะมีตาประทับ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นมีดอรัญญิกที่แท้จริง และถือเป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้ชาวชุมชนบ้านต้นโพ และบ้านไผ่หนองมาช้านาน ไม่ไกลจากการทำมีดอรัญญิก เครื่องปั้นดินเผาจากเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน เพราะชาวเกาะเกร็ดสาธิตการขึ้นรูปดินให้ดูอย่างใกล้ชิด ซึ่งผู้ชมงานสามารถลองขึ้นรูปดินได้ด้วยตนเอง เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดนี้มีจุดเด่นที่เนื้อดินสีส้มแดง ซึ่งเป็นเนื้อดินเหนียวตามธรรมชาติ หาได้ในพื้นที่เกาะเกร็ด เผาที่อุณหภูมิกว่า แปดร้อย องศาเซลเซียส ทำให้มีสีสันสวยงาม ปัจจุบันได้พัฒนารูปทรงใหม่ๆ เช่นโคมไฟ นาฬิกา และตุ๊กตาดินเผา เครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ด เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปคัดสรรสี่ดาว และเป็นสินค้าขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดนนทบุรี เมื่อชมความงามของเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดจนจุใจแล้ว เครื่องปั้นดินเผาศิลาดลจากอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่พลาดชมไม่ได้ เพราะเป็นที่รู้จักไกลไปจนถึงทวีปยุโรป มีจุดเด่นตรงสีเขียวไข่กา และเป็นสินค้าที่หายากชิ้นหนึ่งของเมืองไทย ประกอบกับขั้นตอนการทำที่ใช้เวลานาน ต้องเผาต่อกันถึงสองครั้งที่อุณหภูมิ แปดร้อย และ หนึ่งพันสามร้อย องศาเซลเซียส พร้อมเขียนสีที่มีส่วนผสมของเหล็กทำให้เกิดสีเขียวไข่กาเป็นเอกลักษณ์ แม้วันนี้ทางร้านจะไม่ได้สาธิตการทำศิลาดล แต่ความงามของแจกันใบใหญ่ที่ตั้งโชว์อยู่ก็สะดุดตาผู้ชมงานไม่น้อย
การตลาดถ้าพูดถึงจัดสินค้าโอท็อป ผมว่าเป็นส่วนที่ดีเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเราเป็นอย่างดีให้ผู้ชมที่ ไม่เคยเห็นหรือไม่เคยทราบมาก่อนก็ได้รู้เรื่องราวของเอ๊ะสินค้าของไทยเรามีศิลาดลเป็นอย่างไรและเป็นจุดขายเราอย่างหนึ่งซึ่งได้มาสัมผัสกับผู้ผลิตโดยตรงแล้วได้ถามความรู้สึกอะไรต่างๆนานาที่ออกความเป็นจริงมาก
นอกจากนี้ในโซนภาคกลาง ยังจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าชนิดอื่นที่น่าสนใจเช่น ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพร ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ชมงาน ทั้งนี้งานศิลปาชีพประทีปไทย โอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมี จัดงานอย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ Challenger Hall Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ